ทุกอย่างจะยากหากเราแค่คิด ทุกอย่างจะสำเร็จหากเราลงมือทำผมโต้งปิยวัฒน์ ทางจอสวัสดีครับ โอเคนะครับก็นะครับก็ขอเสียงปรบมือเดือนดังให้กับนะครับ founder กลุ่ม Clover GENS ครับคุณเต้คุณหวายครับผม แก้ข่าวนิดนึงครับก็เรียกว่ามือถือถ่ายรูปได้ก็มีแอปสามหกศูนย์ด้วยนะครับให้ดูดีและสองก็คือไม่ใช่แพลทินัมนะครับตอนนี้ก็จะเป็น ruby อยู่แล้วเนาะ เรียกว่าแอบลดตำแหน่งแล้วเล็กน้อยนะครับก็ เรียกว่าสกัดดาวรุ่งกันนิดหน่อยนะครับก็มาถึง Newstar ดีกว่านะครับไม่ต้องสนใจผมมากนะครับก็ Newstar คนนี้นะครับอ่ะในที่นี้ใครรู้สึกว่าตัวเองพูดไม่เก่งมั้งครับเห็นหน้าเห็นตาหลายคนเลยโอ้บางคนก็ไม่เก่งบางคนก็ไม่เก่งเลยนะครับก็เรียกว่านะครับ Newstar ของผมคนนี้นะครับวันนี้ขึ้นเวทีเป็นครั้งแรกอ่าแล้วก็ที่สำคัญนะครับเข้าระบบมาอย่างต่อเนื่องทำงานก็งานการที่มั่นคงครับอยู่บริษัทที่ผลิตน้ำสีเหลืองมีฟองด้วยนะครับอยู่สองยี่ห้อเป็นรูปเสือกับรูปสิงห์นะครับเราไปสืบตัวเองว่าเป็นยี่ห้ออะไรนะครับก็ถ้าใครอยากจะสัมผัสก็ติดต่อได้ล้อเล่นนะครับก็เรียกว่างานการมั่นคงทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยแล้วก็เข้าระบบอย่างต่อเนื่องนะครับออกต่างจังหวัดก็ ไม่อาจจะเข้า center ได้ก็ฟังซีดีในรถนะครับมา center เองโดยที่ไม่ต้องบอกนะครับอยู่กรุงเทพนะครับสุดท้ายก็วันนี้มีคนตามเข้ามาแล้วยังไงขอเชิญนะครับนักธุรกิจ AimStar นะครับกับซูเปอร์สตาร์นะครับ <laughs> คุณจักรพลกองแก้วและคุณเอกครับผม
กี่ครั้งเป็นคำเตือนให้เราเข้าใจ ชีวิตเริ่มต้น
หนทางหมื่นลี้ต้องมีก้าวแรก ธุรกิจหมื่นล้านต้องมีก้าวร้อยครับ ขอขอบคุณผู้เปิดโอกาสนะครับ คุณตู่บัณฑิตไพพยอม
อ่า
โค้ชผู้สอนงานครับ พี่โต้ง คุณออย คุณเติ้ลครับขอบคุณครับ
อ่า ก็ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้เนาะเอกก็ทำงานมั่นคงอยู่แล้วครับบริษัทใหญ่เลยทีเดียวครับบริษัทเก่าแก่แต่ก็เรียกว่าเรียนหนังสือเรียนเรียนไปด้วยทำงานด้วยนะครับทำไมถึงเรียกว่า เข้ามาในธุรกิจนี้ได้ครับอ่าคิดยังไงที่เราเนี่ยเรียนหนังสือไปด้วยทำงานด้วยแต่เราเนี่ยก็ยังจัดแบ่งเวลามาได้อย่างดี
ครับ ก็โดยส่วนตัวก็ เราก็มีอยากมีอนาคตที่ดี
ครับผม
ครับ แล้วก็ก็คิดว่าการเรียนก็เป็นสิ่งสำคัญ เหมือนคำกล่าวที่ว่า รากฐานของตึกคืออิฐ รากฐานของชีวิตคือการศึกษานะฮะ
อืม
งั้นก็ตั้งใจเข้าไปเรียนศึกษาก็สมทบนะฮะ แล้วก็ ก็หวังว่าออกจบออกมาก็จะมีอนาคตที่ดีขึ้น แล้วก็มีโอกาสในการประกอบกิจการ
อ่าเรียกว่าก็ต้องการชีวิตที่มั่นคงแล้วก็ดีขึ้นนะครับแล้วมาเจอ AimStar นะครับก็เรียกว่าทำงานทำการนะครับออกต่างจังหวัดบ่อยมากเดี๋ยวก็ขึ้นเหนือล่องใต้นะครับเรียกว่า ทำไมทุกครั้งที่กลับมากรุงเทพเนี่ยบางคนอาจจะมีรู้สึกไหมครับแบบแอบบอกว่าอยู่ต่างจังหวัดอ่าอาจจะแอบแบบไม่มาก็ได้นะครับบอกว่าอยู่ต่างจังหวัดทั้งที่ตัวเองอยู่กรุงเทพเนาะแต่ของเอกครับอยู่กรุงเทพปั๊บเข้า center โดยที่ไม่ต้องตามเลยนะครับอยู่ดีๆมานั่งอยู่ที่ center อย่างนี้ถ้ามีทีมงานอย่างนี้ดีไหมครับดีครับคิดยังไงครับทำไมถึงเรียกว่าเอาตัวเองเข้ามาในระบบได้อย่างต่อเนื่องโดยที่โค้ชเนี่ยไม่ต้องตามเลย
ครับ ก็ มันเป็นเหมือนธุรกิจของเราฮะไม่ไม่ใช่ธุรกิจของโค้ชเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราว่างเราต้องจัดเวลาพาตัวเองเข้ามาให้ได้ครับ
อืมนะครับใครคิดอย่างนี้บ้างครับ ทุกคนเลยทีเดียวนะครับอ่าก็ของเอกเองนะครับ ก็วันนี้มีผลงานด้วย เรียกว่าเข้าระบบคนเดียวนะครับ คนแรกขององค์กรเนี่ยมาประมาณสักสองสามเดือนได้ นะครับ วันนี้มีเพื่อนใหม่มาอยู่ในห้อง ซี โอ เอ็ม กี่คนครับผมแล้วก็มีเพื่อนใหม่อยู่ในห้องนี้อ่าเป็นนักธุรกิจที่เป็นผู้นำเนี่ยนั่งอยู่ในห้อง ซี ที กี่คนครับผม
อยู่ห้อง ซี ที หนึ่งคนนะแล้วก็ห้อง ซี เอ็ม สามคนครับ
นะครับเรียกว่าผลิตผลชั้นเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ จากความยืนหยัดอดทนเนาะนะครับอ่าแล้วของเอกเนี่ยเป้าหมายแล้วกันนะครับ ก็เรียกว่าเป็นคนหนึ่งที่ qualify ครับเดือนนี้แน่นอนเลยเป็น Half Bronze Star ก่อนวันที่ สิบเก้า เพื่อเข้างาน Half Bronze Forum แน่นอนครับ ส่วนตัวเป้าหมายของเอกในงาน Half Bronze Forum เป็นยังไงบ้างครับผม
งาน Half Bronze Forum นะฮะก็คือส่วนตัวผมเข้าได้อยู่แล้ว แล้วก็โฟกัสน้องที่ห้อง ซี โอ เอ็ม อีกอีกหนึ่งรหัสครับ
โอ
ทำให้เข้าเข้าด้วยกันได้ครับ
้ อืมเรียกว่าเพื่อนใหม่มาวันแรกครับ ก็โฟกัสให้เป็น Half Bronze ภายในวันที่ สิบเก้า ด้วย
ครับผม
เร็วไหมครับ เร็วมากเลยทีเดียวนะครับ แล้ว The Key The Best Key ครั้งนี้ครับ เอกจะพาทีมงานเข้าไปจ้างกรทั้งหมดกี่คน ครั้งแรกไปกี่คนครับผม ครั้งที่แล้ว
ครั้งที่แล้วไปคนเดียวเลยครับ
ไปคนเดียวก็คือตัวเอกเอง
ไปคนเดียวครับ
ครั้งนี้กี่คนครับผม
ครั้งนี้พาไปสิบคนครับผม
นะครับ เป้าหมายดังๆเลยครับ เดือนนี้
เป้าหมาย
สิ้นเดือนครับผม
เป้าหมายสิ้นเดือนนี้ยังไงก็เป็น silver ครับผม
ถือว่าทุกคนคิดว่าเอกได้ไหมครับ